ลาเหมือนกันฮะแต่ว่าชักชักว่าวเลย โอเคโอเค ไหนๆมาแล้วก็ ขอเสียงปรบมือกับทีมงานเล่าล้านหน้านั่งหน่อยครับผม เขามาหมดแล้ว กูไม่เมาคนเดียว อ่าอ่าอ่าโอเค วันนี้เราตามใจลูกค้าหมดเลยนะฮะ อย่าเรียกว่าลูกอย่าเรียกว่าลูกค้าเรียกพี่น้องดีกว่า
โทรตามโทรตามเลย ใช่
อ่าพี่น้องกัน
โทรตามเลยเมื่อกี้โทรตามมาเลยสองคน
อ่า
สดสดเลยแกะกันสดสด ใช่ค่ะบังเอิญมันได้ค่ะได้ค่ะเจ๊ คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจก เป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมมาที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกใจ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วขอบคุณค่ะ ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังติดสิบเอ็ดหรือเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญและเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีที่ไหน พูดตรงนั้นสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องบอกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นัก คนอ้วนสวยเลยแอบมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไปสิว่า นอกก็สร้างเพราะคนชื่อว่านางละฟ้าน่ารักแท้ ใครบุรีมาก็แล้วแต่ โนสนโนแค่ อะตัวแม่เสีย สวยกว่านี้จะมีไหม นตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่น่าอยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ อีกรอบไป สวยกว่านี้จะมีไหม นวลตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่น่าอยากเป็นคนสวย อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ เชิญ เพลงนี้กูโคตรเกลียดเลยทำไมกูต้องร้องอีกเนี่ย อ่ะแถมให้อีกสักเพลงแล้วกันนะ เกลียดมากเลยเพลงนี้ เชิญ เธอจะไปอยู่กรุงและอยู่บ้านทุ่งหัวใจวังเวงตอนที่เธอจากไปพี่หวันไหวไม่เคยคืนเพลงกลัวเธอแล้วจะลืมกันเองกลัวเธอจะลืมไอ้เทงและบอกแทงตลับเพลงปีชอไปอยู่กรุงเจ้าไปเขียนจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยู่กรุงไดนิวเศรษฐีเขามาพันหนอถูกหลอกแล้วนั้นนางงอระหว่างพี่มันชี้คอนักเดียวพอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เท เชิญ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  โอ้ คนกรุงเรียกนกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทจนอะไรเคยตายเมืองเทเขาคนถูกกรุงเมืองเป้งเป้งเป้งไอ้เทฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เทวอนให้เธอกลับมาโนบานาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้นคนตายต้องช่วยกันเองเจ้าเพลงไอ้เทฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เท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 ฮัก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  กูไม่ได้ขายสวยเลยเพลงนี้ คนกรุงเรียกนกสองสันบ้านฉันเขาเรียกไอ้เทจนอะไรเคยตายเมืองเทขอกูตุ้งตุ้งเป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 ้งไอ้เทฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เทฮักฮักคอฮักคอไอ้เทวอนให้เธอกลับมาโนนบ้านนาจะได้ฟังเพลงเมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเวงคนตายต้องช่วยกันเองเจ้าเพลงไอ้เทฮักคอฮักฮักคอฮักคอไอ้เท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 ฮัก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 
โอ้หัก
หักได้ยัง
ไม่ฮักแต่ว่าเซ็ตเร็ว นี่ขอเพลงมานะครับยิ่งเย่ายิ่งร้อย น้องบ้าวก็มาแน่นอนเออได้ได้ได้ เอา
กินก่อน
กินก่อนกินก่อนฟังเพลง ยิง เท่าไหร่นะโอ้โหสีสีแดงสีแดงไม่เอาครับ
พี่แอนบอกว่าคืนนี้อยากโดนเยา
ฉันชอบสีม่วงค่ะ ชนแก้วเลยค่ะคุณชายค่ะ พอค่ะ
ให้มาบ่อย
เอา
นึกว่าให้ผัว
มาบ่มาติดติดค่าบอลผม เล่นไพ่กันมาก่อนมาติดผมอยู่ที่สี่สิบบาทนี่
อ่า
เอาเล่นบล็อกอยู่ค่าบอยพี่ขอติดขอค่าบล็อกเล่นคืนเลย
ไปจับ
เอาไปเอาไป
One two one two three
ช่วยเรากันเอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเกี่ยวกันไอ้ไอ้มันเยอะเดี๋ยวจะไปว่าดูกูชูเรื่องโอเคไอ้เรา มาเย้ากันให้มันให้มันให้อยู่พี่บ้าวน้องสาวจูโกดูเรื่องโอเค เจอคนสวยจังและใครจะไม่มองแต่สาวพันนั้นและใครจะไม่จ้องหัวใจพี่อยากให้มีคู่จ้องอยากให้น้องมาเป็นคู่ใจ ปากแดงคิ้วคมชาชมทุกท่าทีที่เย้าพันนี้เธอนั้นว่าไม่ถามสักคิดว่าน้องคิดอย่างไรให้กันได้ไหมให้มารักกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยยิ่งแรงและยิ่งร้อยหัวใจกับฉันน้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมและก็ใจหัวใจทุกวันเย้าดวงใจต้องเราให้รักกันให้มันรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย จะรอเสียงใจแควอยู่ก็ทำแมนของไว้ แค่คิดก็เอาน้ำตากันเอาเจอที่มาละใส่หัวใจน้องแล้ว
หุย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 
ให้มันให้มันฮะเฮ้ย
น้องสาวจูโกจูเล
เอล ซี ทู เชอรี่
กันเลยยาโอพี่บ่าวน้องสาวจูโกจูเลโอโอเค
โซโล่
ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมแล้วก็จอยได้
ลุกขึ้นเยาแล้ว
น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะเย้าให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมและก็จอยได้เลยทุกวันเย้าดวงใจสองเราให้รักกันกันให้มันรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ย ยิ่งเย้า
ยิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมและมาจอยหัวใจกับฉัน น้องเย้าให้พี่รักพี่ก็จะให้น้องรักพี่เหมือนกัน ยิ่งเย้ายิ่งร้อยเย้าด้วยกันยิ่งเย้านานๆมันยิ่งร้อยมาแจมและมาจอยได้เลยทุกวัน
ให้มัน รักเอ่ยรักเอ่ย
เรามาเยากัน
ให้มันนี่ฮะอูพี่บ้านเราสาวดูกูดูแล้วดูลูกโอเค ให้มันนี่นะอู
พี่บ่าวน้องสาวจูโก
ดูแล้วโอเค วันนี้เรา
พี่เบา
วันนี้เราหารเจ็ดนะฮะ
ว่า พี่เบา
ได้เลยได้เลย
เออพี่เบาเออ
เอ้ยน้องฉันธนาเมื่อก่อนขายผ้าตอนนี้น้องมาขายหม้อ
ทำไม
ร้อนร้อนน้องเดือดอยู่คอน้องมาขายหม้ออยู่ทำไมกัน คนก็เห็นเห็นเต็มตาน้องฉันธนาใส่น้องมาขายหม้อหม้อแม่เอ้ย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 หม้อแม่เอ้ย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 และก่อนขายเคยตอนนี้ต้องมาขายหม้อลูกเล็กห้าสิบบาทลูกเท่าชาติห้าสิบสองไอ้เสือ แถมเล็กเสือแถมใหญ่เสือใหญ่แถมเล็กสำนัก
ไปเย้ยแล้ว
จะมาครอคอว่าหมอของน้องใครไอ้คนใหญ่ใหญ่
อะไรยา
ใครหนอต้องการหมอน้อย
ยังไงมาบ่อย
ขอขอเล่าช็อตให้มาบอยแก้วเลยเล่าช็อตเล่าช็อต
ว้า
เจ๊เจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊
ไม่จัดการนี้
เจ๊เจ๊ชาย
เดี๋ยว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 
พี่บอยยังไม่ได้ดื่มเลยวันนี้
กูดื่มแล้ว
ยัง
ใจเย็นๆสิ
วันนี้เราเราหารกันหกเจ็ดคนแล้วฮะเรา
อ่ะฮะ
เจ๊
อ่ะฮะ
นี่มีสองช็อตวันนี้
พี่บอยยังไม่ได้ดื่มเลย
โอ้ ย เรามาตอนไม่สบายด้วยนะ
นี่ก็มึนๆไม่ไม่สบาย น้องบอยเราไม่บายตลอดเลยนะ
เออเป็นโรค
ไม่ไม่สบายเพราะว่าไข่เป็นหวัด
เออไข่เป็นหวัดนะฮะลองลองอมไข่อะไรของมึง
ติดติดไข้มาแล้ว
เออ
เอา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 ลองดูดิ ไอ้ยา
เขามีวันเกิดใครกันหรือเปล่าตรงนี้ฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาแล้วเจ๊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 มาแล้ว
มาแล้วแม่
จัดให้เล ย
นี่ทำทำไมตาย้วยจังเลยวันนี้
จัดไปของใครของมันไปเลยวันนี้ไม่ต้องมาแบ่งวงนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วก็ไม่ต้องมาแบ่งพี่หรอก
มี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 การการเหน็บแบบเหน็บด้านล่างเลยนะล้วงดีๆนะเจอหมอยนะบอกเลย
ฟังฟัง
อย่าล้วงแรง
หนึ่งร้อยบาทมาบอยซื้อมีดโกนโกนหมอยหน่อย
ๆใจเย็นๆสิ
ไม่เจอหมอย
ใจเย็น
ไม่เจอหมอยจะเจอควาย
ๆว้า
เข้าใจหมวย
เอาเอา
ว้าไม่จับกลัว
เอา
กลัวหนอนด้วง ไหนหมวยไม่มีหมวย หมวย
สนุกจริงเว้ย
อะไรเจ๊ หวงหมอยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้อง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 เดี๋ยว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  พี่บอกคำเดียวเลยว่า
ว่า
ไปเย็ดกา หยอกหยอกนะ ไอ้วันนี้รู้สึกว่าเหมือนปาร์ตี้อะไรสักอย่างแต่ว่าเราไม่ได้นัดหมายกัน
ว่า
ศูนย์
แล้วเดี๋ยวเช้าถึงไหนแล้วเดี๋ยว
เขาคนส่ง
ยิงเข้าไม่ใช่ไม่ใช่
ว้า จบแล้ว
พี่แอน
ใครนอ
ศูนย์เก้าเก้า สามหกสี่แปดไม่ให้กูโปรโมทหน่อยล่ะ
ใครนอต้องการหมอน้อง
พี่เอ็มรับรองว่าหมอน้องใจเดียว
ผู้สาว จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแต่ทุ่งลุยลายชัยภูมิบ้านนาที่เกิดได้บ่ได้มาเจอจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร
อ่ะอ่ะอ่ะ ไอ้ยะ
อายุไกลนะหัวใจไม่ห่าง อายุไกลนะหัวใจไม่ห่างคิดฮอดแต่กองฟางคิดฮอดตอนนอนร้องเพลง เมืองกรุงวุ่นวายเราใจบ่ได้ไปไว้ อยู่บ้านนอกบ้านนอนเที่ยววางแวบ่ได้ไกลทิ้งท้ายยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจฉันคงนั้นเดียวอายุกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อายุกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกผู้เดียวยามเหลือใจตัวเอง ไอ้ตุ๊ไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยไอ้ว่าจะหากว่าไอ้รับฟังและจะรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เอง นี่เป็นเสียงร้องของผู้สาวบ่ได้เองก็ฟังเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนและเบื่อคนลวงคนบางลวงเลยใจ อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้านั้นก็ฉันเคยเล่นไกลอยู่นานมากไปหัวใจฉันคงแหลกลานเป็นชายใดจะวางใจลืมมัน เป็นชายใดจะวางใจลืมมันคิดฮอดเดอีสานคิดฮอดแต่จาทุ่งลุยลาย เอวมาเอวมา ไอ้สูไอ้ใจคิดถึงไอ้น้อยแอบฟังถ้าหากว่าไอ้รับฟังและจะรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงรักของผู้สาวบ่ได้เองนี่เป็นเสียงรักของผู้สาวบ่ได้เองก็ฟังเสียงเพลงกล่อมแต่ทุ่งลุยลายเบื่อเมืองกรุงเต็มทนและเบื่อคนลวงคนเมืองหลวงเลย อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจเมืองกรุงเมืองฟ้านั้นฉันเเคยไกลอยู่นั่นบางไฟหัวใจฉันทนแรงได้ ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมัน ไม่ใช่ได้จะวางใจยึดมันคิดทอดเดอีลาคิดทอดดอกจานทุ่งลุยลาย
พี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายกันสักเพลงกันแล้วกันนะมานะครับ ใครร้องได้ไม่ต้องร้องนะยิ้มอย่างเดียวนะครับ
เอา เอาแต่ใจซะงั้น
ไม่ไม่ให้ร้อง
ครับผมครับผมพี่น้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ขอบคุณมากที่ลุกขึ้นเต้นนะ ยืนยายืนตายยืนบาดภัยพี่วุฒิพี่วุฒิมา พี่คุณ พี่เพชรพี่เพชรด้วยให้ใครดูลูกทักษิณรูปหล่อให้ชอบเพลงงานพอเพลงคาราบาวได้แฟนเป็นเด็กแนวชายเดียว กันเลี้ยงเลี้ยงคนตาย ไปอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเบื่อและคาราบาวอยากจะโปเตโต้ อู้ อู้เด็กมาแล้วนะ เอวีเอ็มมาแล้ว
หัวควาย เฮ้ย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 
อี
สาวมอนน้องงานจากบ้านนามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี
เดินเดิน
จบปสามยังไม่เข้าปสี่เลือกอาชีพสตรี
ขายอะไรฮะ ปากแม่งไอ้เนี่ย
บ้านเล็กของเสียใหญ่เสียงไม่เข้าใจทำไมไม่ชอบเพลงมา มันด่าผู้ชายหัวควาย เสียชาติกับเขาเธอไม่มีกว่า
ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจน้ำตาตกในก็เป็นเรื่องข้างเดียวเรื่องง่ายๆที่ผู้ชายไม่รู้แต่ผู้หญิงเขารู้ผู้ชายไม่เกี่ยว
ว่าพูดหัวเราะอยู่สายตามาพบกันไม่ถึงแล้วล่ะ คนงามยอมเข้าใจคนงามภาษาตาเธอเบื่อและทุกภาการ มาสากันร้องเพลงป่า
ร้องเพลงบาก็ร้องเพลงบา
น้องรักพี่มาพูด
ตะวันแดงเฮ้ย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 
ความเงียบเป็นคู่บวกคู่ลบหนุ่มสาวพบกันเป็นคืนลาลา
เงียบอีกแล้ว
คนเหงาเข้าใจคนเหงาและสามตาเศร้าเศร้า ทักทายกันร้องเพลงเราสาวก็ขอเพลงบา
ร้องเพลงบาซาก็ร้องเพลงบานะน้องรักพี่บานะตะวัน
รักที่บา นะนะทอสู
หนุ่มสาวมีเพศสัมพันธ์ย้ายไปอยู่ด้วยกันจากเขาก็เท่าไร
อีกที
เพลงมันบางด้วยกันตอนไกลกับพี่พอใจกับ คาราบาว
มารวมต้นด้วยกันรักว่าอีกไม่นานมันต้องดีกว่าเก่า อยู่สวรรค์บนดินให้มันรักว่าจะเกิดการมาหรือว่าร้อนบ้าบา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โตโตสอง นี่บัตรโตแล้วก็
สอง
โตสอง
ลุงยะ
บัตรโตแล้วก็ซิก
โอ้คู่เก่าคู่เก่า
สาวยาวไป สาวก็
เสร็จพอดีเลยคู่นี้
โอเคแดนซ์กันต่อครับผมพี่น้องชาวไทย ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยเลย ผัวไม่มีส่งเสียง ไม่มีผัวอีกสองทีส่งเสียง ว้า ขอเสียงมาดามพิมพ์หนึ่งที